แนวทางลาวสตาร์ครับผม ประจำวันที่ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้ได้เด่นศูนย์รองหนึ่งครับผมตัวเน้นศูนย์ สาม กับหนึ่ง ห้า นะครับ เด่นศูนย์รองหนึ่งเน้นศูนย์ สาม กับหนึ่ง ห้า รายละเอียดติดตามรับชมในคลิปได้ครับผม
คำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด
สวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม แล้วก็สวัสดีผู้รับชมใหม่ทุกท่านด้วยนะครับผม เข้ามารับฟังรับชมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม เข้ามาแล้วรบกวนขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับผม สำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผม สำหรับท่านไหนที่โฆษณาขึ้นนะครับผมสำหรับท่านไหนที่โฆษณาขึ้นก็รบกวนรับชมโฆษณาให้จบนะครับผม สำหรับท่านไหนที่โฆษณาขึ้นนะครับผมรบกวนรับชมโฆษณาให้จบครับ เพียงแค่เท่านี้ก็เป็นการส่งกำลังใจให้กับอาจารย์เย่อีกหนึ่งทางแล้วนะครับผม สำหรับคลิปนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทางลาวสตาร์นะครับผม คลิปแนวทางลาวสตาร์นะครับผมประจำวันที่หกครับมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับผม สำหรับแนวทางลาวสตาร์ในวันนี้ครับผม ตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้เด่นศูนย์ครับผม เด่นศูนย์รองเป็นหนึ่งนะครับ เด่นศูนย์รองหนึ่งครับผม เด่นสามตัวครับผม เด่นสามตัววันนี้ได้ศูนย์ ศูนย์ สามครับ ส่วนรองสามตัววันนี้ครับผมสอง หนึ่ง ห้าครับผม ต่อไปก็จะเป็นสองตัวเด่นครับผมสองตัวรองแล้วก็สองตัวกันนะครับผม เราก็จะเอาศูนย์ ศูนย์ สามครับผมสามตัวเด่นครับแล้วก็สอง หนึ่ง ห้าครับผมสามตัวรองนะครับผมมาตัดครับผมตัดหน้าตัดหลังให้เป็นสองตัวเด่นสองตัวรองแล้วก็สองตัวกันนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผมท่านไหนไม่สะดวกครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม เด่นศูนย์ครับผมเด่นสามตัวศูนย์ศูนย์สามนะครับก็จะตัดสองตัวเด่นได้ศูนย์ศูนย์ครับผม เด่นศูนย์รองหนึ่งนะครับผมเด่นรองรวมกันศูนย์หนึ่งครับ ศูนย์ศูนย์เราก็จะแปลงเป็นศูนย์สองด้วยนะครับผมศูนย์สองตัวครับผม สุดท้ายเลยศูนย์สามครับ ต่อไปเป็นรองหนึ่งนะครับผมรองสามตัวสองหนึ่งห้าครับผม ก็จะตัดสองตัวรองได้หนึ่งหนึ่งครับผม หนึ่งหนึ่งก็จะแปลงมาจากหนึ่งสองนะครับผมหนึ่งสองตัว สุดท้ายเลยหนึ่งห้าครับผม ตัวกันครับผมตัวกันจากชุดเด่นก็จะไม่มีเนาะชุดเด่นตัดเสร็จหมดแล้วไม่เหลือตัวกันครับผมก็จะเหลือตัวกันจากชุดรองครับผมสองห้าครับ สองห้าเราก็จะแปลงเป็นห้าห้าด้วยนะครับผม อ่ะวันนี้ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผม ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผมก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับแนวทางลาวสตาร์ครับผม ประจำวันที่หกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ วันนี้ได้เด่นศูนย์รองหนึ่งครับผม เด่นสามตัวศูนย์ศูนย์สามรองสามตัวสองหนึ่งห้าครับผม เด่นศูนย์รองหนึ่งนะครับเด่นสามตัวศูนย์ศูนย์สามรองสามตัวสองหนึ่งห้าครับผม เด่นสองตัวครับผมศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์สามรองสองตัวหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งห้าตัวกันเป็นสองห้ากับห้าห้าครับผม เด่นสองตัวนะครับผมศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์สามรองสองตัวหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งห้าตัวกันเป็นสองห้ากับห้าห้าครับผม อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดครับผมเด่นศูนย์รองหนึ่งนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดนะครับเด่นศูนย์รองหนึ่งก็นำไปใช้ได้เลยครับผม สำหรับตัวเน้นในวันนี้ครับผม สำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่ศูนย์สามครับผม ศูนย์สามกับหนึ่งห้านะครับสำหรับตัวเน้นในวันนี้ครับผมศูนย์สามกับหนึ่งห้าครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับผม เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับตัวเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างครับผมยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ถูกอกถูกใจก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ครับผม ถูกอกถูกใจรบกวนกดไลค์กดแชร์นะครับผม สำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผมอาจารย์เย่ก็จะมีคลิปแนวทางลงกันทุกวันนะครับผม สำหรับคลิปแนวทางลาวสตาร์ในวันนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผม สวัสดีครับ